สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับชยนกับช่วง Sunday with Chayon นะครับผมก็จะเป็นช่วงนะครับที่ชยนจะมาพูดเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารเรื่องฟิตเนสให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้ดูกันนะครับผมส่วนเรื่องหัวข้อนะครับผมที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะครับผมก็คือเรื่องของเวย์โปรตีนนั่นแหละครับผม ก็ช่วงก่อนๆหน้านี้ก็จะมีคนถามมาเยอะนะครับว่าพี่ดิว เวย์โปรตีนน่ะมันดียังไงหรอ กินดีไหม กินทำไม กินยังไง จำเป็นหรือเปล่านะครับผม แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาพูดให้ฟังในแบบของผมนะครับผมที่ผมเข้าใจนะ แต่ก่อนที่เรานะครับจะมาพูดลงลึกถึงเรื่อง topic ของเราเนี่ย ผมน่ะมีคลิปวิดีโอนะครับ อยากให้ทุกคนน่ะได้ดูก่อน อาจจะเบื่อไปสักนิดนึงนะ แต่ขอให้ทุกคนอดทนดูนะครับผมจนจบ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เมื่อถึงเวลาอาหารเย็นนะครับ เอ๊ะเย็นนี้จะกินอะไรดีวะ ไหนดูตู้เย็นดิ เอ๊ะไหนมีอะไรบ้างวะเนี่ย มีเนื้อไก่ โอเค ผักสลัดเว้ย โอเคไป ไหนอะไรของเราอีก เอาใบกะเพรา โอเค เก็บไป เอาพริกนะ โอเค เก็บไว้ก่อน ไหนดูตู้กับข้าวชั้นบนดิ เฮ้ย มีมัฟฟินอยู่กล่องนึงว่ะ โอ้ เอาแล้วฝั่งนี้ล่ะมีอะไรกินบ้างวะเนี่ยวันนี้เนี่ย โอ้ยปลากระป๋องในตำนานเยอะไปหมดเลยไข่ เอาไว้น้ำมันมะพร้าวไว้ เอ๊ะอะไรอีกอ๋อน้ำสลัด ซีเรียลไว้ เอ๊ะมีอะไรอีกบ้างวะมีโปรตีน fat burner โอเคไหนดูดิfat burner เก็บไป ครีเอทินโอเคไปก่อน เอาจะทำผัดกะเพรากินแล้วกันต้องมานั่งหั่นไก่ก่อนเลยเนี่ย ตามด้วยทุบพริกเนี่ยทุบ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  เอาละ ไหนมาดูวัตถุดิบในเรื่องของผักบ้างที่มีใบกะเพรา โอ้ยต้องมานั่งเปิดเตารอกระทะร้อนกระทะก็ร้อนนานชิบหาย <laughs> พอกระทะร้อนแล้วก็ต้องมานั่งทำกับข้าวอีกเอาใส่พริกลงไป ไก่เอาไก่ผัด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  ตามด้วยน้ำมันหอยนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็น้ำปลานิดหน่อย
ผัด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 คนให้เข้ากัน
โอ้ยต้องมานั่งเตรียมคาร์โบไฮเดรตอีกข้าวโอ๊ตจะใส่ลงไป
เอาใส่น้ำเทน้ำลงไปเท
ตามด้วยไมโครเวฟ
ผัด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 
พอกินเสร็จแล้วก็ต้องมานั่งล้างอีกโอ้ยขัดถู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 ไปล้างแม่งแล้วเว้ยเสร็จแล้วก็ต้องมาขัดเตา ขัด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 ถูถูถู โอ้ยกว่าจะได้กินแต่ละมื้อนี่มันช่างลำบากยากเย็นจริงๆ เอ๊ะแต่เดี๋ยวเรามีเวย์โปรตีนนี่ อ้าวแล้วก็ไอ้มัฟฟินนี่อีก เอางี้แล้วกัน ขี้เกียจทำกับข้าวว่ะเอา ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำแข็งลงไปนิดนึง เอาเวย์โปรตีนเอามีอยู่แค่นี้เองเหรอเนี่ยโอ้ยเอาเคาะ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 เอาให้หมด อย่าให้เหลือจะให้เหลือไม่ได้เด็ดขาดเลยเนี่ยเหลืออยู่แค่นี้แล้วเนี่ยเอาใส่ลงไปใส่เทเทเอาละเอาหกอีกไอ้โอ้ยเสียดายเว้ยเสียดาย ปิดฝาให้เรียบร้อย ปั่นแม่งเลยเป็นสมูทตี้ <laughs> มาฟินจ๋ามาฟินมาฟิน เฮ้ยโปรตีนติดก้นว่ะไม่ได้เลยเนี่ยเราสุดท้ายเลยเนี่ยโอ้ยเขย่าเขย่าอ้าวสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวิดีโอชุดเมื่อกี้นะครับเบื่อกันหรือเปล่าขอโทษนะครับที่จะต้องให้ทุกคนดูอะไรที่มันแบบว่านานนะครับผมนั่นแหละคือ ตัวอย่างอย่างดีเลยนะครับเอาผมจะสรุปให้ฟังเลยนะครับว่าเวย์โปรตีนเนี่ยมันคืออาหารเสริมที่อุดมไปด้วยโปรตีนนะครับผมนั่นแหละ คือ ทั้งหมดของมันเลย แล้วมันก็เป็นโปรตีนนะครับผมที่มาในรูปแบบที่กินง่าย ผง ช็อกโกแลตบาร์คุกกี้ตอนนี้นะครับก็รวมไปถึงชิปนะครับผมหรือพวกขนมคล้ายๆพวกขนมเลอบกรอบที่เรากินกันในทุกวันเนี่ยแหละ และด้วยความง่ายรวดเร็วของมันเนี่ยครับผมทำให้เรานะครับสามารถที่จะกินมันได้เยอะกว่าลองคิดดูนะครับระหว่าง ไก่เนื้อไก่100กรัม กับโปรตีน Shake 100กรัมอันไหนกินง่ายกว่าครับผมโปรตีน Shake ใช่ไหมล่ะ แล้วด้วยความที่มันนะครับก็เป็นสารอาหารโปรตีนจำพวกหนึ่งเนี่ยทำให้บางทีนะครับผมเนี่ยขี้เกียจทำกับข้าวเนาะก็หยิบมันมาชงชงชง แล้วก็ไปหยิบขนมปังนะครับมากินแทนข้าวนะครับผมเหมือนในวิดีโอแหละแต่ว่าอย่าทำบ่อยนะมันไม่ค่อยดียังไงมันก็สู้อาหาร ปกติไม่ได้หรอกครับผมแต่ว่ามันแค่แทนกันได้ในบางครั้งนะครับผมเฉยๆ ประโยชน์อีกข้อหนึ่งนะครับที่ผมเห็นนะครับทุกวันนี้ก็คือเขาใช้ไอ้เจ้าเวย์โปรตีนเนี่ยนะมาทำเป็นส่วนผสมนะครับผมของการทำขนมหรือว่าพวกอาหารของกินอะไรเงี้ยผมเห็นเยอะมากเลยนะแต่ว่าก็ต้องแลกมันด้วยกับวัตถุดิบที่แพงถูกปะล่ะ แล้วในบางครั้งนะครับไม่ว่าจะเหตุผลใดๆนะครับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็แล้วแต่นะครับทำให้เรานะครับไม่สามารถที่จะกินโปรตีนเข้าไปได้เพียงพอจากอาหารที่เรากินในชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้เนี่ยไอ้เจ้าเวย์โปรตีน Shake พวกนี้เนี่ย เพื่อเป็นการเสริมเข้าไปเท่านั้นเองนะครับผม ส่วนประโยชน์ข้อสุดท้ายของไอ้เจ้าเวย์โปรตีนเนี่ยครับผมบางครั้งเนี่ยเราจะพบได้ว่าไอ้เจ้าเวย์โปรตีนเนี่ย มันถูกกว่าแหล่งสารอาหารโปรตีนอื่นๆแต่มันก็ไม่ใช่ แหล่งสารอาหารธรรมชาติใช่ไหมล่ะ ถ้าถามผมนะครับว่าไอ้พวกเวย์โปรตีนพวกนี้เนี่ยมันจำเป็นไหมนะครับผมมันไม่จำเป็นหรอก แต่ที่เราต้องการจากมันนี่ก็คือแค่ความสะดวกสบายเท่านั้นเองถ้าเราเป็นคนขยันทำกับข้าวถ้าเราไม่ต้องการโปรตีนจำนวนที่มากนักนะครับผมไม่จำเป็นเลยที่ต้องซื้อไอ้ของพวกนี้นะครับผม แล้วถ้าจะถามผมนะครับผมว่าเราจะกินไอเวย์โปรตีนเนี่ยตอนไหนกินยังไงดีนะ ก็มีอยู่2คำตอบนะครับผมคำตอบแรกคืออยากจะกินตอนไหนก็กินไปเถอะครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนมื้อว่างก็กินไปเลยนะครับผมคำตอบที่2ก็คือ ก่อนออกกำลังกาย1ชั่วโมงและหลังออกกำลังกายครึ่งชั่วโมงครับทำไมถึงต้องออกก่อนออกกำลังกาย1ชั่วโมง เพราะว่าในระหว่างที่เราออกกำลังกายนะครับผมบางครั้งเนี่ยร่างกายเนี่ยจะเอาโปรตีนเนี่ยที่สะสมอยู่แล้วเนี่ยในกล้ามเนื้อเนี่ยมันออกมาใช้เราไม่ต้องการให้มันเกิดสิ่งนั้นขึ้นเราเลยกินโปรตีนเข้าไปก่อนเพื่อป้องกัน แล้วทำไมถึงต้องกินหลังครึ่งชั่วโมงเพราะว่าหลังจากที่ออกกำลังกายไปเนี่ย ครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย อัตราการเมตาบอลิซึมของเรานะครับผมมันจะพุ่งขึ้นสูงเลย สูงกว่าปกตินะครับผมทำให้เรากินไปแล้วเนี่ยมันจะเข้าไปโดยตรงนะครับในกล้ามเนื้อของเราแล้วได้ผลดียิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วถ้าจะถามผมเนี่ยว่าไอ้เวย์โปรตีนเนี่ยครับพี่ผมจะกินยี่ห้อไหนดีเนี่ย ผมนะบอกไม่ได้หรอกนะว่ายี่ห้อไหนแต่ว่าเวลาผมไปเลือกซื้อเวย์โปรตีนเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบหลักๆที่ผมดูนะครับหนึ่งคือความรู้สึกของตัวเรานะผมหลังจากที่กินไปแล้ว อันนี้ก่อนซื้อเนี่ยไม่รู้จะรู้ได้ก็ต่อเมื่อหลังซื้อนะครับผม กินไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างถ้ารู้สึกดีเนี่ยก็คือเป็นยี่ห้อที่ใช่สำหรับเรานะครับผมแต่ถ้ารู้สึกไม่ดีรู้สึกควรท้อง รู้สึกเหมือนมีกรดเกินในกระเพาะอาหารนะครับผมแนะนำว่าไอเนี่ยมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่เวย์โปรตีนสำหรับเราไม่ใช่ยี่ห้อที่เราต้องการนะครับผม2ก็คือ ผมเนี่ยจะซื้อเวย์โปรตีนเนี่ยที่มีโปรตีนเนี่ย30 กรัมขึ้นไปต่อ1สกู๊ปหรือ1ช้อนนั่นเองนะครับผม ส่วนข้อที่3เนี่ยครับผม อยากให้ซื้อให้ตรงตามกับความต้องการของเราหรือว่า goal ของเรานะครับผมถ้าเกิดว่าเราอยากจะลดน้ำหนักเนี่ย การที่เราไปซื้อพวก mass gainer หรือว่าพวกเวย์โปรตีนเนี่ยที่ผสมพวกคาร์โบไฮเดรตเข้าไปเนี่ยก็คงจะไม่ได้ผลดีเท่าไหร่ถูกไหมล่ะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่มน้ำหนักเนี่ยแล้วเราไปซื้อไอ้พวกเวย์ lean protein whey มากินเนี่ย แคลอรี่ก็นิดเดียวคาร์โบไฮเดรตก็ไม่มีนะครับผมมันก็คงจะไม่ใช่ ถูกปะล่ะ สรุปได้ว่านะครับผมไอ้เจ้าเวย์โปรตีนเนี่ยก็คือตัวช่วยอย่างหนึ่งของเรานะครับผมถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่จำเป็นมากนะครับผมแต่ว่ามันก็มีข้อดีของมันอยู่บ้างซึ่งถ้าเราเอามาเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับตัวเรานะครับผมแต่ว่าผมไม่อยากให้ทุกคนนะครับที่ดูวิดีโอนี้นะครับกลับไปนะครับแล้วก็ไปออเดอร์เวย์โปรตีนปัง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 มานะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมอยากให้รู้จักกับเวย์โปรตีนมากขึ้นแล้วก็วิธีการใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเราเท่าที่จะทำได้นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับไอ้เจ้าเวย์โปรตีนของเรานะครับกับช่วง Sunday with Chayon นะครับผมสำหรับคนที่ชอบนะครับอย่าลืมกดตามอัพหรือว่ากดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ชอบมากกว่านี้อีกนะครับก็กดแชร์นะครับเพื่อที่จะ ส่งข้อมูลดีๆนะครับ แชร์ไปให้เพื่อนของคุณได้เห็นกันนั่นเองแล้ว ใครที่อยากจะติดตามดูไปนะครับว่าอาทิตย์ต่อไปเนี่ยผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับผมอย่าลืมกด subscribe ที่ช่องข้างล่างนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ